สวัสดีครับ ครูต้าสอนคณิต สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็จะอยู่ใน เรื่องการสรุปเนื้อหาจำนวนเต็มม.1 นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะพามาต่อจิ๊กซอว์สมบัติการบวกและการคูณจำนวนเต็ม ถ้าพร้อมแล้วไปต่อจิ๊กซอว์ให้สมบูรณ์กันเลย
ครับผมก็ต่อจิ๊กซอว์เสร็จแล้วนะครับ
สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาดูสมบัติ การบวกและการคูณจำนวนเต็มนะครับ สมบัติแรกที่ควรรู้นะครับก็คือสมบัติการสลับที่ การบวกนะครับ สมบัติการสลับที่การบวก เช่น10บวก9นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ9บวก10นะครับฝั่งซ้ายก็จะได้19ฝั่งขวาก็จะได้19แสดงว่าสมบัติสลับที่การบวกผลบวกไม่ว่าจะสลับที่ก็เท่ากันนะครับ ต่อไปครับสมบัติการสลับที่การคูณนะครับก็คือ10คูณ9นะครับจะมีค่าเท่ากับเอา9คูณ10นะครับ ฝั่งซ้ายได้90ฝั่งขวาก็ได้90แสดงว่าถ้าสลับที่แล้วนะครับผลคูณก็ยังคงเท่ากันนะครับ ต่อไปครับสมบัติการ เปลี่ยนหมู่การบวกนะครับสมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวกนะครับอาจจะมีตัวเลขอยู่3ตัวนะครับ อันนี้เครื่องหมายเท่ากับนะครับฝั่งซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับนะครับก็จะมี10มี9มี1นะครับฝั่งขวาก็จะมี10มี9มี1สังเกตตำแหน่งเหมือนกันเลยตำแหน่งนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะมีวงเล็บเห็นไหมครับ จะมีวงเล็บ วงเล็บก็คือตรงนี้ก็คือเอา 10 รวมกับ 9 ก่อนนะครับ 10 กับ 9 บวกกันเสร็จแล้วค่อยเอามาบวกกับ 1 นะครับ จะมีค่าเท่ากับเอา 9 รวมกับ 1 ก่อนแล้วค่อยมารวมกับ 10 นะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับ 10 บวก 9 ก็จะเป็น 19 บวกอีก 1 ก็จะเป็น 20 นะครับ จะมีค่าเท่ากับเอา 9 บวกกับ 1 ก็จะเป็น 10 10 บวก 10 ก็จะเป็น 20 งั้นแปลว่าการเปลี่ยนหมู่การบวกนี้ไม่ว่าจะเปลี่ยน กลุ่มยังไงนะเปลี่ยนหมู่ยังไงในการบวกนะครับ ผลบวกก็ยังคงเท่าเดิมนะครับ ต่อไปครับสมบัติการ เปลี่ยนหมู่การคูณนะครับ สังเกตก็จะมีตัวเลข 3 ตัวเหมือนกันนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยน หมู่ในการคูณนะครับ อย่างเช่น ด้านซ้ายนะครับก็จะเอา 10 คูณ 9 ก็จะเป็น 90 90 คูณ 2 ก็จะเป็น 180 จะมีค่าเท่ากับเอา 9 คูณ 2 ได้ 18 18 คูณ 10 ก็จะได้ 180 แสดงว่าเปลี่ยนหมู่แล้วผลคูณก็ยังคงเท่ากันนะครับ ต่อไปครับ สมบัติการแจกแจงนะครับ สมบัติการแจกแจงนะครับ สังเกตนะครับ 5 คูณกับ วงเล็บ3บวก4วงเล็บปิดนะครับ สังเกตว่าเราเอา 5 คูณแจก แจงเข้าไปนะครับ5คูณ3เห็นไหมครับ แล้วก็บวก เอา 5 ไปคูณ4นะครับ สังเกตว่าตรงนี้คือแจกแจงเข้าด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ เลข 5 ก็ต้องอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับ อันนี้คือสมบัติการแจกแจงอันแรกนะครับ อันที่2นะครับ ตรงนี้คือการแจกแจงเข้าด้านหลังนะครับ ก็คือเอา 5 ไปคูณ 3 เห็นไหมครับ บวกเอา 5 ไปคูณ 4 สังเกตว่าตรงนี้แจกแจงเข้าด้านหลัง เลข 5 ต้องอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้คือสมบัติการแจกแจงครับ ต่อไปครับสมบัติของ 1 และ 0 ครับ 7 บวก 0 จะเท่ากับเอา 0 บวกกับ 7 ซึ่ง 2 ฝั่งนี้จะได้ 7 นะครับ ว่า 0 นะครับ เป็นเอกลักษณ์การบวกครับ ต่อไป 7 คูณ 0 จะเท่ากับเอา 0 คูณ 7 ซึ่งก็จะได้ 0 นั่นเองครับ ต่อไปครับ 5 คูณ 1 จะเท่ากับ 5 หรือเอา 1 คูณ 5 ก็จะเท่ากับ 5 ว่า 1 เป็นเอกลักษณ์การคูณ ต่อไปครับ 5 หารด้วย 1 จะเท่ากับ 5 นะครับ ต่อไป 0 หารด้วย 5 ตรงนี้จะได้ 0 นะครับ ต่อไป 5 หารด้วย 0 ในทางคณิตศาสตร์ไม่ใช้ 0 เป็นตัวหารครับ